สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน map Petsimulator X กันเนาะ หลายๆคนก็น่าจะเห็นจากหลายๆช่องแล้วนะครับ หรือว่าไปดูทาง Twitter หรือไปดูใน Discord บ้าง หรืออาจจะไปเจอใน Facebook หรือเน็ตมาแล้วนะครับว่า Pet Sim ในวันนี้นะครับ มันไม่มีอัปเดตแล้วนะครับ จริงๆมันควรจะอัปเดตตั้งแต่เมื่อวานนั่นแหละ ก็คือช่วงวันเสาร์นะครับ ปกติจะอัปเดตทุกๆวัน ไม่ใช่วันสิ ทุกๆสองสัปดาห์นะครับ แต่ตอนนี้ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยครับ ไม่มีอีเวนต์มาเพิ่ม ทุกอย่างเหมือนเดิม ทุกอย่างไม่มีเปลี่ยนอะไรเลย นอกจากปกเกม <laughs> นอกจากปกเกมนะครับ คือปกเกมตอนนี้กลับไปเป็นปกเริ่มต้นตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ อาจจะเป็นลางบอกไว้ประมาณว่า Pet Sim มันน่าจะถึงจุดสุดท้ายของการอัปเดตแล้วนะครับ สำหรับคนที่เติมไปเนี่ย ส่วนตัวพี่ก็คิดว่าคุณเพสตันก็คง เขาก็คงมีสองอย่างก็เขาก็คงให้ ให้ยอดเติมเนี่ย ถัดไปเกมแบบว่าเกมต่อไปได้อะไรอย่างนี้ เพราะว่าตอนนี้คือคุณเพสตันกำลังกำลังจะเปิดตัวเกมใหม่นะครับ หรืออีกแบบก็คือเติมไปแล้วก็คือเติมไปเลยนะครับ ก็คือไม่ได้คืนไม่ได้อะไรทั้งนั้น เพราะว่า อ่า ต้องคิดอย่างนี้นะครับ ทุกคนคือ คือที่เราเติมกันไปเนี่ย เพราะว่าเราเติมแล้วเรามีความสุขในระยะเวลานั้นนะครับ คือพอมันถึงเวลาที่เกมปิดอย่างเงี้ย เราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราเป็นผู้เล่น เราไม่ใช่คนสร้างเกมอะไรพวกนี้นะครับ นั่นแหละครับ คือเราเอาเงินเราไปซื้อความสุขมาแล้วนะครับ เอาจริงผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้เติมเกมใน Roblox เท่าไหร่ เพราะว่า เพราะว่าเกม Roblox เนี่ย เราไม่รู้ว่าวันไหนนะครับ วันไหนที่เกมนี้จะปิดตัวลง หรือว่าวันไหนที่แมปนี้จะไม่อัปเดตแล้วอะไรอย่างนี้ ก็เล่นสายฟรีดีกว่าฮะ เกม Roblox เอาละครับ ตอนนี้ก็เท่าที่พี่ไปดูมานะ หาแบบหาข้อมูลมาเลยอะ คือพี่ไปดูมาทุกที่เว้ย แต่ว่าไม่เจออะไรเลย <laughs> หาหาข้อมูลแบบว่าอัปเดตอะ อัปเดตของเพจซิมอะ คือไม่เจอเลย เข้าไปหน้าบิ๊กเกมที่ปกติเราก็อ่านกันใช่ไหม พี่เจอแค่ เจอแค่เกมร้านอาหารนะครับ My Restaurant เนอะ คือ ไม่เจอเพจซิมเลย ตอนนี้คิดว่า เกมน่าจะ น่าจะจบที่แพทนี้แหละครับ น่าจะไม่มีให้อ่านกันแล้ว ทุกๆวันเสาร์เราก็จะมาอ่านเพจซิม ต่อจากนี้เราก็จะไม่มีมาอ่านแล้ว คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ สำหรับน้องๆที่ติดตามช่องพี่จากเกมนี้นะครับ เอาจริงๆคือหลายๆคนน่ะที่ติดตามช่องพี่อ่ะคือรู้จักรู้จักพี่มาจากเกมนี้ บางคนก็อาจจะมาจากเกมประตูบ้างอะไรอย่างนี้ แต่ว่า น้องๆทุกคนก็มาจาก Roblox เหมือนกันนะครับ คือ เราก็มีความทรงจำดีๆเนาะกับเพจซิม พี่ก็มาเริ่มเล่นช่วงคริสต์มาสนะครับ คริสต์มาสปีที่แล้ว ก็ เกือบเกือบปีแล้วมั้งพี่เล่นมา เซิร์ฟนี้ก็เปิดมาสองปีนะครับ พี่อาจจะอยู่ไม่ถึงปีนะ แต่ว่า มันก็สนุกดีนะครับ เกมนี้ เป็นเกมที่สนุกมาก เป็น map ที่สนุกมาก แต่ว่า มัน พักหลังๆมันเริ่มแบบ มันเริ่มไม่ค่อยมีอะไรให้ทำแล้วอะครับ ทุกอย่างมันก็เดิมๆเดิมๆเราก็ฟาร์ม เปิดไข่ เปิดไข่เนี่ย เอาจริงๆไหม คือถ้าคุณเพซซันเนี่ยเขาทำ rate ดีกว่านี้นะ พี่ว่าคนเล่นอาจจะเยอะนะครับ แบบ สุ่มหาไททานิก สุ่มหา ตัว mythical อะไรเงี้ย คือสายฟรีมัน มันแทบไม่มีทางสุ่มได้เลยอะคือมันต้อง มันต้องเป็นแบบเติมเอาดวงนั่นดวงนี่ เพิ่มลักกง lucky ไปตีนั่นตีนี่หาของมาสุ่มนะครับ ที่คนเล่นน้อยเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะอันนี้ด้วย เพราะว่าแบบฟาร์มไปก็ ฟาร์มฟาร์มไปก็ไม่ไม่ได้อะไม่ได้ตัวไททานิกไม่ได้ตัวใหญ่อะไรเงี้ย คนเขาก็เลยแบบ ไม่เล่นกัน คือจริงๆถ้าคุณเพสตันปรับ rate ลงนะครับพี่ว่าคนน่าจะยังอยู่นะ คนน่ายังอยู่เยอะเลย ก็เข้าใจแหละว่าอยากทำให้สัตว์เลี้ยงตัวนี้เป็นตัว rare อะไรอย่างนี้ หายากสมกับการที่ ราคาของมันแพงอะไรเงี้ย อืม แต่ว่า คือมันแทบไม่มีโอกาสในการสุ่มได้เลยอะ คนเล่นหนึ่งล้านคนสุ่มได้ไม่ถึงสิบ อะไรอย่างเงี้ย มันก็ ไม่ค่อยดีนะครับ คือคนมันจะไม่เล่นเอา ก็นั่นแหละฮะ นี่ก็อาจจะเป็นคลิปบอกลาเจซิมเนาะ สำหรับน้องๆที่ติดตามพี่ อาจจะได้ดูคลิปใหม่แล้วนะอันเนี้ย <laughs> คลิปใหม่แบบเกมอื่นอะทุกๆ เอ่อ คิดว่าอาจจะเป็นวันเสาร์เหมือนเดิมแหละ อืม วันเสาร์เหมือนเดิม แต่ไม่รู้นะว่าจะเป็นเกมอะไร พี่ก็คงหาเกมเล่นอะไรเงี้ย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแต่เท่านี้ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ อาจจะเป็นแมปอื่นแล้วนะ หรือไม่ก็เป็นเกมอื่นนะครับ เพราะว่าเพจซิมนี้น่าจะไม่มีอัปเดตแล้วนะครับ ถ้ามีก็คงเดี๋ยวแวะมาแล้วกัน ถ้ามีวันไหนที่แบบ มีอัปเดตเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของคุณเพสตันนะครับ ที่พี่จะมาอัปเดตลงช่องให้เนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ไม่มีอัปเดตอะไรเลยนะครับ ของเพจซิม จะมาแจ้งประมาณนี้เนาะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล test test คุณที่กำลังดูอยู่น่ะ ดูจนจบแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าดูจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะ